Mock Orange Boerderij Jasmine หรือที่แปลตรงๆตัวก็คือ Jasmine ชาวนา มันไม่ใช่มะลินะคะ แต่ดอกมันคล้ายๆมะลิ แล้วก็กลิ่นหอมคล้ายมะลิ ฝนก็เคยเข้าใจผิดว่ามันเป็นมะลิชนิดหนึ่งนะคะ แต่บางคนเรียกมะลิเพราะว่าลักษณะที่มันคล้ายคลึงเฉยๆ แต่จริงๆมันอยู่ในคนละตระกูลกับมะลิค่ะ พุ่มมันสูงได้ถึง 2-3 เมตรเลยนะคะ ที่บ้านฝนก็สูง 3 เมตรกว่าๆ บางคนก็เรียก Cape Jasmine หรือ Secret Garden Jasmine นะคะ เพราะว่ากลิ่นมันจะหอมคล้ายๆมะลิเลยค่ะ ตอนนี้ต้นที่บ้านก็ออกดอกขาวเต็มพุ่มเลยนะคะ มี2พุ่มใหญ่ๆ ฝนก็ตัดใส่แจกันเล็กๆที่ปั้นไว้ตั้งนานแล้วนะคะ ก็สวยดีน่ารัก ข้อดีของคนปลูกดอกไม้ก็คือเราสามารถตัดสดๆได้จากในสวนนะคะ ดอกสองดอกก็สร้างบรรยากาศในบ้านได้แล้ว จะตัดมาใส่แจกัน จะตัดมาใส่โต๊ะทานอาหารก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ฝนก็ไม่ได้ไหว้พระเป็นประจำนะคะ แต่ฝนเกิดมาในครอบครัวชาวพุทธเนี่ยเนาะ เห็นพ่อเก็บดอกไม้มาไหว้พระทุกวันพระอะไรอย่างเงี้ย ฝนก็ถ้ามีเวลาฝนก็ตัดมาไหว้บ้างค่ะ เพื่อความสบายใจของตัวเองนี่แหละเนาะ เพื่อ พอเราได้ไหว้พระอะไรเราก็รู้สึกว่ามันสบายใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเคร่งครัดอะไรไหม ไม่ได้เป็นคนเข้าวัดเข้าวาบ่อยๆนะคะ เนี่ยฝนจะพาเดินไปดู พุ่มมะลิของฝน มีพุ่มหนึ่งหน้าบ้านตรงนี้นะคะ นี่พุ่มสูงใหญ่มากค่ะ 2-3 เมตร แล้วก็อีกพุ่มนี้สูงขึ้นไปถึงต้นแมกโนเลียเลยนะคะ พันขึ้นไปข้างบน ต้นนี้เกือบ 3 เมตรกว่าๆนะคะ เดินผ่านนี่หอมฟุ้งเลย พุ่มใหญ่มาก ช่วงฤดูหนาวนี่ใบไม้ร่วงหมดนะคะ ต้นไม้อะไรก็ตายยุบไปหมด แม้แต่หญ้าก็แทบจะมองไม่เห็นนะคะ ตอนนี้ก็เขียวกลับมาหมดแล้ว อากาศเริ่มจะร้อนฝนก็จะต้องมีอ่างใส่น้ำไว้ให้ เอาไว้ให้นกมากินน้ำหรือมาเล่นน้ำนะคะ เมื่อวานอากาศดีก็เลยพากันไปเล่นเทนนิสกันนะคะ กับลูกสาวกับแฟนลูกสาวกับสามีฝน เล่นเสร็จก็ไปกินข้าวพาเด็กๆไปกินอาหารญี่ปุ่นกัน นานๆฝนถึงจะเข้าในเมืองสักทีหนึ่งนะคะ คนเยอะมาก เยอะแบบว่าโอ้คนมาจากไหนกัน เพราะว่าตอนโควิด 3 ปีที่แล้วเดินไปในเมืองนี้ไม่มีคนเลยนะคะ ตอนนี้คนล้นหลามมาก มาทั้งจากเบลเยียมจากเยอรมันค่ะ เพราะว่าประเทศที่เราอยู่มัน เป็นประเทศเล็กๆที่ติดชายแดนติดหลายประเทศนะคะ ติดทั้งเบลเยียมทั้งเยอรมัน คนเนเธอร์แลนด์ส่วนมากก็เลยพูดได้หลายภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเยอรมัน ภาษา ฝรั่งเศส เพราะว่าฝั่งเบลเยียมบางประเทศก็พูดฝรั่งเศสนะคะ เพราะเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศเล็กๆนะคะ เขาถึงต้องทำการค้ากับต่างชาติต่างแดน เขาจำเป็นจะต้องเรียนภาษาอะไรเงี้ยเพื่อทำการค้าขายนะคะ ในคนดัตช์ส่วนมากถึงจะค่อนข้างจะคาดหวังสำหรับชาวต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ ว่าจะต้องพูดภาษาบ้านเขาได้ แล้วคนเนเธอร์แลนด์ส่วนมากก็พูดภาษาอังกฤษกันได้ทุกคนนะคะ แต่เขาก็ยังอยากเห็นเราพูดภาษาดัตช์อยู่ดีนั่นแหละ ฝนมา ฝนก็ไม่ได้พูดเก่งนะคะ แต่ก็สื่อสารกันได้ เวลาเราพูดไม่เข้าใจเราก็ใช้ภาษาอังกฤษ มีน้องคนหนึ่งเม้นไว้ดีมากเลยว่า ผมรู้แล้วแหละว่าทำไมดอกไม้ที่นู่นถึงสวยงาม เพราะว่าอากาศแล้วก็ฝนตกใช่ค่ะ เพราะว่า อากาศที่นี่จะหนาวไปสัก6เดือน7เดือนนะคะ ดินมีโอกาสได้พักผ่อน เราไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะมันหนาวมาก ดินได้พัก6เดือน7เดือนต่อปีนะคะ มันจะมางามเอาแค่3เดือน4เดือนตอนสปริงแล้วก็ซัมเมอร์แค่นั้นค่ะ ดินได้พักมันก็จะงามแล้วก็ฝนก็ตกบ่อย มันก็พาไนโตรเจนลงสู่ดินด้วยนะคะ แล้วก็ปีไหนถ้าเกิดว่าหิมะตกมากๆ ก็จะทำให้พวกทากพวกแมลงอะไรเงี้ยตายค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีพืช ไม่มีสัตว์รบกวนแมลงรบกวนพืชน่ะนะคะ พีโอนีที่สวนจะบานไม่พร้อมกันนะคะ พวกสีขาวกับสีชมพู แล้วก็สีขาวกลีบชมพูด้านบนนี่ก็จะบานที่หลังเพื่อนนะคะ ฝนคาดว่าอีกประมาณ2อาทิตย์น่าจะบาน ฝนก็คงจะเปิดให้ลูกค้ามาตัดพีโอนีนะคะ ไม่ได้ รับลูกค้าเพิ่มเติมหรือประกาศอะไรมาก เพราะว่าเท่าที่มีอยู่นี้ก็ไม่น่าจะพอกันนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ มาเสียเวลากันสำหรับคนบ้านไกลบ้านอะไร มีน้องๆพี่ๆคนไทยหลายคนอยากมา ฝนบอกตรงๆเลยว่าฝนเกรงใจนะคะ เพราะว่าดอกไม้มันไม่เยอะ มาก็เสียเวลาขับรถเปล่าๆนะคะ คนเยอะมากนะคะ ที่ผ่านๆมาเท่าที่ฝนเคยเปิดงานแสดง ศิลปะ ไม่ว่าจะงานวาดรูปหรือว่าอะไรถ้าเปิดเป็นทางการว่าวันนี้เปิดงานนะ เปิดสวนนะอย่างเงี้ย ลูกค้าเยอะมากค่ะ วันหนึ่ง เปิดเที่ยงถึง 5-6 โมงเย็นเนี่ย คนเยี่ยมชมน่าจะประมาณ 300-400 นะคะ เวียนเข้าเวียนออกทั้งวัน บางทีก็เกรงใจเพื่อนบ้าน เพราะว่ารถมันจอดเต็มถนน มีแต่รถสวนเราทั้งนั้นเลย ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่ตั้งใจอยากมา ก็ดูชมผ่านทางโซเชียลมีเดียนี่ก็แล้วกันนะคะ ตอนแรกฝนว่าจะเปิดสักอาทิตย์หนึ่ง แต่ คิดไปคิดมาแล้วแค่2วันก็น่าจะไม่พอแล้วล่ะค่ะดอกไม้ แล้วก็หลังจบงานนี้ฝนก็ต้องรีบเคลียร์บ้านเคลียร์สวนนะคะ มีหลายอย่างให้ต้องทำอีกมากมายเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหน่อยอาจจะได้อัพวิดีโอแค่วันละ 1-2 วิดีโอนะคะ แต่วิดีโอเก่าๆฝนเยอะเลย ใครยังดูไม่หมดไป กดดูได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกเม้นทุกกำลังใจทุกการติดตามเหมือนเดิมค่ะ มีเวลาแล้วก็จะพยายามตอบทุกคน ขอโทษที่ไม่ได้ตอบในข้อความนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ